เอาละครับ มาตามต่อกันเลยนะครับ
อ่ะ
มาต่อด้วยรถคันเหลืองครับ พี่เดครับ ฝาแฝดกับน้องบักนาวครับ
มาแฝงกันนอกวงนาวเลยวะ
ใช่ ฝาแฝดกันครับ
ทำไมมันดึกดักดึกดักจังเลยวะ รอก่อน
ดินแข็ง ขับรถโดยพี่แซมวิ่งนะครับ วันนี้มาจับกล้องแทน ถือกล้องแทนครับ หันไปกล้องหน้า
อะอะไรนะ
<laughs> โหหันมากล้องหน้า <laughs> ด่าตัวเองอะโห
อ๋ออีกการได้กล้องหน้าเหรอ อ๋อสิ่งเลยเห็นไม่เห็นหน้าเองเลย
อุตส่าห์ถ่ายไปกล้องหลังดีๆหันมากล้องหน้าเฉย
อยู่ข้างนอกมันร้อน พามาขึ้นรถเล่นแอร์เย็นๆ ดีไหมเสียต่อ
ดีครับ
ดีเหรอวันนี้ยังไม่ได้ทำงานเลย
เสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วเหรอ
ครับ อีกสองวันนู่นแหละ ถึงได้ไปกับเถ้าแก่คนใหม่อีก
ใช่ไหม
ครับ ใส่รถ
สองวันเลยเหรอ
น้องเหลืองครับ ประมาณสองวันน่ะ ประมาณอีกสองวันน่ะ
เองเองไปไปทำงานอะไร
ไปขุดมันต่อครับ
โอ้
เดินสายต่อ
เพิ่งเพิ่งปลูกมันตะกี้ขุดดีแล้ว
นั่นแหละ
ไปขุดสวนไหนอ่ะ
สวน โอ้ย หลายสวนอ่ะเขามี
ใช่ไหม
มีที่ของเขาอยู่แต่คนละเท่าแก่
คนละเท่าเก
อืม ไอ้ปลูกมันนั่นของอา
อ๋อปลูกมันของอา
ครับ ปลูกมันของอา เออครับ มารอแล้วนะครับ ดำกรีน ขับรถโดยจานเวียนครับ
แย่รู้จักจานเวียงเลย
ค่อนข้างจะแข็งหน่อยนะครับ พี่น้อง
จอบขุดพวกเขาด้วย จอบขุดพวกเขา
เจ้าขุดบ่เขา <laughs> เซเต้ยเดินมาทำอะไรหนู เดินมาทำอะไร เซเต้ย
เดินมาทำอะไร
มากินข้าวก่อนเขาเอาละครับ ใกล้จะเต็มแล้วครับ คันเหลืองครับ <laughs> ไม่ผ่าน <laughs> โบกมือไม่บาย <laughs> ไม่บายแล้วแต่เสียเต้ย
เออ อย่าเฮ็ดเล่นนะ
เขาเล่นเป็นงานเป็นการไม่ใช่
เออ
ทำเล่นๆ เสียเต้ยนี่ไม่ไหวเลย
เออไม่ไหวเลยเสียเต้ยอ่ะ
เออนุ่นหัวชน
ถ้าทำเป็นการเป็นงาน
เอาละครับเต็มแล้วครับ
เดี๋ยวเราบอก
คันเหลือง
เดี๋ยวเราอีกตังค์หนึ่งก่อน
จากหนึ่ง สี่นาทีแล้ว
อ่า
ถ่ายเองเลยผม
เอาสักสิบนาทีไป
อืม เอาละครับเต็มแล้วครับ
เต็มแล้ว
อ้าย จมครับมัม มาครับ
โอ้ลูกพี่
ต่อ ต่อด้วยดำกรีนครับ <laughs> ดูถอย
โอ้ถอยค่ะแก ว้า
<laughs> จะทำอะไร
เดินหน้าแน่เดินหน้าแน่
<laughs> การเทดินทิ้งนี่
มันใกล้เกิน
เออเอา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 อย่า จานเวีย
อย่าหาเห็ดเลนดิ
อย่าหาเฮ็ดเลนดิ
ช่างเขียวมาแล้วเว้ย เดี๋ยวให้ช่างเขียวขับแล้วเราไปเอากับข้าวเนาะต่อเนาะ
ครับ เอาละครับ เต็มแล้วครับ จานเวียนครับ เอาครับ ก็มอบให้ช่างเขียวต่อครับ เดี๋ยวเราไปเอากับข้าวกันครับ
รถมันอยู่
ช่างเขียวครับ
โยกแล้วมึงมาหนุนทั้งหนัง
เคยนุนทางนี้เลยเขาต้องนุนทางคุณบ่
เขาไปหนุนไว้อะข้างหลัง
ผิดคิวผิดคิว อ้าวเสียต่อเองถ่ายยังไงเนี่ยฮะ
<laughs> ไม่รู้ ผมถ่ายไม่เป็นหรอก
ใช่ไหม
กล้องมันไม่หมุนแบบนี้อ่ะ
ปะ ใช่เหรอ
มันไม่หมุนตาม
เองถ่ายแนวตั้งแล้วเนี่ย ใช่ไหม
ครับ ตอนแรกถ่ายแนวตั้งแล้วทีนี้ผมหมุน
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันไม่ยอมหมุนตาม
มันก็เลยเป็นแนวตั้งเลยใช่ไหม
นั่นแหละมันก็เลยเป็นแนวตั้งเลย
ไอ้ยา เดี๋ยวจะเป็นเด็กปั้นของพี่แล้วนี่
อืมธรรมดาแหละ
เอ๋อยากอยากเป็นเด็กปั้นไหม
อยากเป็น
เอ๋
อยากดัง อยากมีสาวเย
เอ๋ อยากมีสาวเอ็งดังเอ็งมีสาวแน่นอนไอ้ต่อเอ็งเชื่อพี่นี่
้ <laughs>
เชื่อไหม
เชื่อ
เอ๋จับมือหน่อยดิจับมือเอ๋ นี่เป็นสาขาของผมนะหน่วยงานลาบใช่ไหมนี่
อืม
ใช่หน่วยงานลาบไหม ฮะ
หน่วยหน่วยงานล่า
เอ๋หน่วยงานลาบ
อ๋อลาบ <laughs> อ๋อลาบ
เออ อ่ะเอาปิดคลิปไปหน่อยเลย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องแซมวิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
นี่